ชื่อว่า SCB Global Digital นะครับ จริงๆแล้วชื่อเนี่ยอาจจะมุ่งไปทางหุ้น กลุ่มเทคโนโลยีเลยนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเน้นย้ำว่ากองทุนนี้เป็นกองทุน หุ้นทั่วโลกนะครับ
อืมครับ
ที่มีธีมการลงทุนที่เน้นไปในแง่ของคำว่า disruptive technology นะครับกองทุนนี้เราลงทุนในกองทุนหลักชื่อ
ครับ
BNP Paribas Disruptive Technology นะครับก็คือว่ามุ่งหาธุรกิจนะครับที่มีนวัตกรรมใหม่ๆทางเทคโนโลยีหรือว่าเป็น เทคโนโลยี disruption นะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกนะครับซึ่งจะมีธีมที่กว้างนะครับคือมากกว่าแค่กองทุน tech ทั่วไปนะครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้กองทุนหลักเนี่ย benchmark เขาอะครับใช้เป็น MSCI World นะครับก็คือว่าสามารถลงใน sector อื่นได้ด้วยนะครับไม่จำกัดเพียงเฉพาะ sector IT เท่านั้นนะครับ
อืมครับ
โอเคเดี๋ยวขอมาที่จุดเด่นกองทุนนะครับ
ครับ
โอเคจุดเด่นของ SCB Digi นะครับหรือ SCB Digital นะครับ Global Digital คือว่ากองทุนนี้นะครับเราเน้นในธุรกิจทั่วโลกในหุ้นทั่วโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งอันนี้เราทราบดีว่าเป็น megatrend นะครับทั่วโลกเลยแล้วก็ ซึ่งรวมไปถึงคำว่า AI ด้วยอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ถัดไปก็คือว่ามันเป็นธีมการลงทุนหรือกองทุนที่เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวนะครับแล้วก็ด้วยสไตล์หุ้นเนี่ย นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับแบบก้าวกระโดด ในปัจจุบันเนี่ยลักษณะของหุ้นก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่มีความ character เป็นหุ้นกลุ่ม เติบโตสูงนะครับหุ้นเติบโตและมีคุณภาพสูงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็เน้นการเติบโตในอนาคตไกลมากๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆตัว เดี๋ยวจะมีให้เห็นว่ากองทุนตัวนี้นะครับลงทุนในหุ้นที่เป็น Mega Cap และ Big Cap นะครับที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่ายังมีอัตราการเติบโตที่ดีด้วยนะครับแล้วก็มีคุณภาพสูงนะครับเหมือนเมื่อสักครู่เลยเหมือนตัว LEQ ที่เป็นหุ้นคุณภาพนะครับแล้วก็เติบโตได้นะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าตาพอร์ตหรือหน้าตาหุ้นเนี่ยที่คล้ายกันนะครับ
ครับ
ถัดไปครับก็คือมีทีมผู้บริหารการลงทุนนะครับหรือทีมผู้จัดการกองทุนของทาง BNP Paribas เนี่ยนะครับเขาก็เป็นทีมงานที่อยู่กันมานานนะครับมีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายคือการเลือกหุ้นนะครับหรือเลือกลงทุนของหุ้นเนี่ยเป็นแบบ high conviction นะครับก็เป็น active fund ที่เลือกหุ้นได้
ครับ
ดีนะครับแล้วก็ประกอบด้วยหุ้นประมาณ 30-50 ตัวนะครับนี่คือจุดเด่นโดยสรุปนะครับของกองทุน SCB Digi นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามมาที่ธีมการลงทุนนะครับ
ครับ
นะครับอันนี้ รูปด้านซ้ายนะครับคือ SCB Digital เนี่ยนะครับ Global Digital เนี่ยเราคือตัวเลือกที่ตัวจบเลยนะครับสำหรับโอกาสการลงทุนในคำว่า Digital Transformation ไอ้คำว่า Digital Transformation นะครับหรือการเปลี่ยนถ่ายสู่ดิจิทัลเนี่ยครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างหรือว่าแจกแจงได้เป็นธีมย่อยอะไรบ้าง
อืม
นะครับ
ครับ
รูปด้านขวาคือว่าตัวอักษรด้านขวาคือว่า Cloud Computing นะครับ Cloud Computing ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับนี่แหละครับตัวก้อนเมฆตัวระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบ Cloud เนี่ยนะครับเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของโลกดิจิทัลยุคนี้นะครับ
ครับ
เราไม่เก็บใน Physical Server อีกแล้วนะครับคือน้อยลงแล้วนะครับทุกอย่างไปอยู่บน Cloud ทั้งหมดนะครับก็คือ
อืม
ธุรกิจที่
ใช่ครับ <chuckles>
ให้บริการทางด้าน
ครับ
Cloud Service เนี่ยนะครับมีการเติบโตอย่างมหาศาล นะครับ แล้วก็หลายๆเจ้าเนี่ยเข้ามาลุยธุรกิจนี้นะครับอย่าง Amazon เองก็เป็นเจ้าตลาดนะครับ หรือ Microsoft ก็มีนะครับธุรกิจ Cloud Computing นะครับถัดไปครับธีมถัดมา AI ได้ยินมาตลอดได้ยินทุกวันเลยนะครับ Artificial Intelligence นะครับ ChatGPT Generative AI นะครับCopilot อะไรก็ตามเนี่ยครับคือเป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่าโมเดลนะครับ ของหุ่นยนต์นะครับที่ในการคิดนะครับในพัฒนาตนเองเรียนรู้ตนเอง นะครับ learning ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ นะครับก็เป็นสิ่งที่ เป็นของจำเป็นของโลกนี้แล้วในยุคนี้นะครับเพื่อเราจะเจอสิ่งที่
ครับ
หลังจากนี้เราจะแยกได้ยากมากแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฝีมือมนุษย์หรือฝีมือของ AI นะครับทุกวันนี้เราเจออยู่นะครับถัดไปอีกธีมหนึ่งก็คือคำว่า
อืมครับ
automation นะครับ automation เนี่ยก็คือ เรื่องของการให้เทคโนโลยีหรือว่า ระบบ อัตโนมัตินะครับซึ่งมีทั้งไม่ว่าจะเป็นภาค อุตสาหกรรมนะครับภาคการผลิตเนี่ยครับการใช้ automation ในโรงงาน นะครับการใช้หุ่นยนต์หรือระบบคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปทำงานแทน แรงงานคนนะครับมีความแม่นยำสูงกว่านะครับทำงานได้ 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับไม่มีการหยุดพักผ่อนเลยนะครับนี่คือระบบของ automation เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับ productivity ทั้งหลายนะครับทำได้ดีนี่คือ automation ในภาคของ ภาคธุรกิจนะครับขณะเดียวกันเราจะเริ่มเห็น automation ในภาคของ ผู้บริโภคนะครับหรือว่า
ครับ
ใน household นะครับหรือว่าในครอบครัวทั่วไปครับอย่างพวก auto เรียกว่านะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ robot auto robot ที่ดูดฝุ่นพวกนี้ครับก็คือหรือว่ากระทั่งอนาคตก็คือจะเป็นเรื่องของ automation ในบ้านเองนะครับ smart home ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นระบบของ
ครับ
automation เช่นกัน นะครับถัดไปก็คือเรื่องของคำว่า Internet of Things นะครับทุกอย่างที่เชื่อมต่อถึงกันเนี่ยนะครับแบบไร้สายเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหมดการสื่อสารแบบไร้สายนะครับอันนี้ก็คือ เป็นธีมรวมๆนะครับของคำว่า Digital Transformation เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ขณะเดียวกันอย่าง4อันเมื่อสักครู่ก็คือเป็นธีมที่เราเป็นธีมใหญ่ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ เรียกว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วนะครับกองทุนนี้เองยังเปิดโอกาสนะครับสำหรับธีมที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก นะครับหรือว่าธีมใหม่ที่กำลังมาหรือกระแสที่เริ่มมีหรือมีการศึกษาแล้วนะครับหรือว่าแต่ว่ายังไม่เติบโตมาเป็นกระแสหลักนะครับเช่นอะไรบ้างเช่น
ครับ
autonomous vehicle ก็คือรถยนต์อัตโนมัตินะครับอย่างที่ Tesla กำลังจะทำนะครับ
ครับ
ก็แต่ยังไม่ได้เรียกว่า มีการล้ำหน้าคนอื่นไปแล้วเยอะแล้วนะครับแต่ว่าในอนาคตก็จะมีรายอื่นที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับธุรกิจ
อืมครับ
ธีมการลงทุนแบบนี้นะครับก็กองทุนนี้ก็ยังจับตาดูนะครับแล้วก็หาโอกาสเข้าร่วมลงทุนนะครับเมื่อเห็นโอกาสที่ พิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นธีมหลักในอนาคตได้จริงนะครับหรือว่าการทำ advanced genomics นะครับหรือการตัดต่อพันธุกรรมทางจีนพวกนี้ครับ gene sequencing พวกหลายพวกนี้นะครับก็อยู่ในความสนใจนะครับของกองทุนนี้ด้วยอยู่ในเรดาร์ของกองทุนนี้ด้วยเช่นกัน Blockchain Metaverse หรือ Quantum Computing ครับธีมพวกนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้เติบโตนะครับแต่ว่ากองทุนนี้คอยติดตามและหาโอกาสในกลุ่มนี้อยู่เสมอ นะครับอันสุดท้ายที่อยากอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคือคำว่า Foundation Technology นะครับอันนี้ อย่างเมื่อสักครู่ที่เป็นธีมทั้งหลายเนี่ยอาจจะเป็นผู้ผลิตหรือว่าเป็นตัวหลักนะครับเป็น ผู้ประกอบการหลักในแต่ละธุรกิจแต่ละ sector ผู้ประกอบธุรกิจ cloud ผู้ผลิต AI หรือว่าคนทำ robot ที่เป็น automation ทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่จริงๆยังมีส่วนที่เรามองไม่เห็น นะครับส่วนที่อยู่เบื้องหลังส่วนตัวเชื่อมทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่า Foundation Technology นะครับ
ครับ
คืออย่าง NVIDIA เองนะครับทำงานเบ็ดเสร็จคนเดียวสำหรับ Semiconductor ก็ไม่ได้ มันต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังในการผลิตชิปให้อย่าง TSMC หรืออะไรพวกนี้ครับหรือว่าบริษัทผู้ผลิตชิปอย่าง ASML ทั้งหลายพวกนี้จะเป็นส่วนเชื่อมโยงนะครับนั่นเรียกว่ากลุ่ม รูปด้านล่างคือ Foundation Technology นะครับคือพวก Semiconductor ครับหรือว่า Internet Protocol หรือว่าจะเป็น Cyber Security เนี่ยนะครับการมี AI ใช้หรือMicrosoft ให้บริการซอฟต์แวร์หรือว่าบริการใดๆเนี่ยนะครับอาจจะถูกโจมตีได้เหมือน CrowdStrike ที่เจอ นะครับก็คือเนี่ย Cyber Security ก็จะต้อง ถือเป็น1 area หรือ1ธุรกิจ ที่ไปเชื่อมโยงพวกนี้และจะได้ประโยชน์จากกระแส Digital Transformation กองทุนนี้ก็ลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่กลุ่มธุรกิจที่ได้ประโยชน์แบบนี้เช่นกันนะครับ
อืมครับเรียกว่าหน้านี้หน้าเดียวเนี่ยครับถือว่าเป็นการครอบคลุมมากแล้วก็เป็นการตอบโจทย์ชีวิตเรานะครับให้ไปทางทิศทางในที่ง่ายขึ้นนะครับและอย่าง
ครอบคลุม
AI เนี่ยก็มาเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับบริษัทด้วยแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย Digital Transformation นี่คือ เกิดขึ้นเร็วมากเลยครับแล้วก็เชื่อว่าพวก Emerging Themes นะครับเรื่องของ Genomics เรื่องของ Blockchain 3D Printing นะครับที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากแต่ว่าในอีกไม่ช้าเนี่ยด้วยเทคโนโลยี Digital Transformation เนี่ยมันจะทำให้เกิดเร็วมากเลยครับเหมือน AI อะครับที่เมื่อเรามองย้อนกลับไปเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าพอมาถึงวันนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็มันเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับบุคคลและก็บริษัทด้วยครับก็เลยเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งกองทุนที่น่าสนใจมากเลยนะครับกองทุนนี้ ครับ
ใช่เลยครับอย่างที่น้องเช็คสรุปให้เลยก็คือว่าหน้านี้คือมันตัวบ่งบอกว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับแล้วก็
ครับ ใกล้ตัวเรามากเลยครับ
โอกาสนะครับคือ ต้องบอกว่าโอกาสแพ้ชนะกันเนี่ยนะครับ อยู่ที่ว่าใครเห็น ว่า ธีมไหนจะมาก่อนกัน นะครับใครเห็นโอกาสในธีมพวกนี้ก่อนที่ต้องเช็คบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไป3ปี4ปีที่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่มีใครคาดคิดว่าราคา
อืม
NVIDIA จะมาถึงระดับนี้
อืมครับ
นะครับทุกคนรู้ว่าสักวันหนึ่งนะครับAI ต้องมา NVIDIA จะต้องได้ประโยชน์จากตรงนี้แต่ผมว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเกินคาดว่าเมื่อมันมาแล้วเนี่ยใน1ปีเนี่ยราคาหุ้นสามารถขึ้นเป็น 300-400% เนี่ยอันนี้คือเหนือความคาดหมายของหลายๆคนโดยส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เห็นโอกาสก่อนนะครับเราลงทุนเข้าลงทุนก่อนอย่างที่กองทุนนี้ศึกษาหา emerging theme นะครับแล้ววันใดวันดีคืนดีเนี่ยถ้าเกิดธีมนี้นะครับมันจุดติดขึ้นมาเป็นกระแสหลักขึ้นมานะครับคนที่จะได้กำไรคือคนที่เห็นโอกาสนั้นก่อนนะครับ
ครับคือธีมเนี่ยมันมองถึงการลงทุนระยะยาวแล้วกองทุนเนี้ยครับคัดเลือกหุ้นอะไรบ้างเหรอครับแล้วก็คัดยังไงนะครับ
โอเคครับผม
ครับ
ดีครับ จะเห็นภาพตัวอย่างนะที่เราพูดถึงคำว่าธีมแต่ละธีมไปแล้วนะครับว่า Cloud Computing นะครับแต่อาจจะไม่เห็นภาพว่าแล้วมันคือบริษัทอะไรล่ะนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างของบริษัทที่
ครับ ครับ
เข้าข่ายนะครับว่า ประกอบธุรกิจหรือว่าเข้ากับธีมนั้นๆนะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า หุ้น1ตัวนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ทำแค่ธุรกิจด้านเดียวหรือว่าตอบโจทย์ธีมการลงทุนแค่ธีมเดียวอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ
ครับ
มีคำว่า Alphabet อยู่หลายๆช่องเลยมีตัว Amazon อยู่ในหลายๆธีมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจอย่าง Mega Cap พวกนี้ครับในพวก Mag 7 เนี่ยนะครับเขามีธุรกิจที่หลากหลายนะครับเขาตอบโจทย์ทั้ง Cloud Computing นะครับ Alphabet Amazon Apple Microsoft พวกนี้ มีรายได้จากธุรกิจ Cloud Computing ทั้งนั้น นะครับขณะเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับกลุ่ม AI หรือว่า Data นะครับ Data Processing ทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกนี้ก็คือมี AI เป็นของตนเองหรือว่าเอา AI มา adopt ใช้เนี่ยนะครับผมพวกนี้ก็คือ เป็นบริษัทที่กองทุนนะครับลงทุนได้นะครับแล้วก็สนใจลงทุนในหุ้นพวกนี้นะครับ Automation ที่บอกหรือว่า IoT หรือว่าตัว Foundation ที่บอกคืออย่าง ASML นะครับหรือว่าตัว CyberArk เนี่ยที่เป็น Cyber Security ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ถือว่า มีการลงทุนที่หลากหลายนะครับสามารถ
ครับ
กองทุนสามารถเลือกลงทุนได้ตามธีมที่เขาสนใจแต่ต้องบอกว่านิดนึงนะครับว่ากองทุนนี้ไม่ได้ทำ top down ลงมาว่า อยากจะลง Cloud Computing 20% คือไม่ได้กำหนด target
อืม
allocation ในแต่ละธีมแต่มันเกิดจาก
ครับ
pure bottom up ขึ้นมาครับเขามีธีมหลักแหละว่าความสนใจเขา
ครับ
ในแต่ละธีมเนี่ยประมาณไหนแต่อย่างที่บอกว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมัน บอกไม่ได้ชัดเจน ว่า Amazon ถือว่าเป็น Cloud ล้วนๆAmazon จริงๆแล้วเป็น
ครับ
AI ก็ได้เป็น Automation ก็ได้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้จำกัดน้ำหนัก target บนธีม นะครับแต่เกิดจากการทำ pure bottom up ของหุ้นที่น่าสนใจนั้นๆนะครับ
อืมครับแล้วสัดส่วนการลงทุนเป็นไงบ้างล่ะครับถือหุ้นอะไรบ้างไปลง ที่ไหนบ้างเหรอครับ
ครับผม มาดูที่ หน้าหุ้นนะครับตัว Top 10 ก่อนนะครับ
ครับ
โอเคมาละ ตัว Top 10 นะครับคุ้นหูกันดีนะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ มี Mag 7 ไปแล้วกี่ตัวเอ่ยจะไม่มีที่เห็นก็มี
ครับ
Microsoft นะครับ Apple Amazon Nvidia Alphabet นะครับ5ตัวแรกคือหุ้น Mag 7 นะครับ
ครับ
ที่ขาดไปก็คือตัว Tesla นะครับ Tesla เขาเคยลงทุนมาก่อนแล้วก็เขามีการขายออกไปแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไปผมว่าตัวอะไรนะ อ๋อ Meta ตัว Meta นะครับ Meta
Meta ครับ
ใช่ครับ Meta นะครับจริง
ครับ
Meta เขาเคยลงทุนนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้ติดอยู่ใน top 10 นะครับ แต่ละตัวเนี่ยเห็นว่ามี Mag 7 ไปแล้ว5ตัวนะครับทำให้ กองทุนเนี่ยครับในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้ตกรถ นะครับเขาสามารถทำผลตอบแทนได้ดีแต่ต้องยอมรับว่าน้ำหนักการลงทุน
อืม ครับ
ของดัชนีทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะดัชนีหุ้นที่เป็นทั่วโลกหรือว่าหุ้น tech เนี่ยที่มีน้ำหนักของ Mag 7 มากๆเนี่ย จะเป็นตัวที่ perform มากๆเพราะว่า Mag 7 ทำผลตอบแทนได้ดีใช่ไหมครับโอกาสที่ Active Fund อย่างตัว SCBDIGI เนี่ยนะครับจะสามารถชนะ ดัชนีเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วนะครับเพราะ Mag 7 ไม่มีกองทุนไหนที่เป็น Active Fund เนี่ยนะครับสามารถลงน้ำหนัก
ครับ
Mag 7 ได้เยอะขนาดดัชนี นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่การที่แพ้ดัชนีเนี่ย
อืม
แม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่ากองทุนนั้นเก่งมากๆแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ตกรถในการที่เลือกลงทุนใน
ครับ
Mag 7 ได้เนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีครับกองทุนนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งมีการลงทุนใน Mag 7 และเชื่อมั่นในตัว Mag 7 เนี่ยนะครับมาโดยตลอด นะครับทำให้เขาเนี่ยทำผลตอบแทนในกลุ่ม Active Fund ด้วยกันเนี่ยทำได้ดีนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับตัวอื่นก็ยังเป็นตัวหุ้นที่ตอบโจทย์ตามธีมดิจิทัลนะครับอย่างตัว Visa เองเนี่ยที่เป็น Digital Payment นะครับก็มีการใช้งานนะครับอยู่ทั่วโลกนะครับอันนี้ก็ถือเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับอย่าง TSMC นะครับถึงแม้จะไม่ใช่ Mag 7 TSMC ASML อย่างที่บอกว่าเป็น Foundation Technology นะครับคือได้ประโยชน์จากเนี่ยจากตัว Semiconductor นะครับมีการผลิตชิปใหม่ๆมีการใช้ Gen AI นะครับการสั่งผลิตนะครับยอดขายของ TSMC กับ ASML ก็เติบโตตามไปด้วยนะครับนี่คือเขาการเป็นการลงทุนตาม
ครับ
มุมมองหรือว่ากระแสลงทุนทางด้าน Semiconductor และ AI นะครับ
ครับ ถ้ามาดูหน้าของพอร์ตตอนเนี้ยครับก็คือเหมือนกองทุนเนี้ยครับจะให้น้ำหนักไปที่ AI Data Analytics กับ Digital Infra สูงที่สุดเพราะว่าเขามองว่ากลุ่มเนี้ยจะมาก่อนเหรอครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามีให้ภาพไปเห็นครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของ sector แล้วก็ตัวประเทศนะครับต้องยอมรับว่า โดยหลักๆเนี่ยกลุ่มที่เป็น IT หรือ Digital Transformation เนี่ยก็จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากนะครับเพราะตัวนี้กองทุนนี้ลงทุนในสหรัฐอเมริกาประมาณ 80% นะครับ หน้านี้ครับเมื่อกี้ที่น้องเช็คพูดถึงก็คือว่าถ้าแบ่งตามธีมนะครับเมื่อสักครู่ที่เราพูดกันนะมี
ครับ
Cloud มี AI Data Analytics นะครับexposure สำหรับ ธีมนี้นะครับในพอร์ตหุ้นทั้งหมดเนี่ยครับมีหลักๆสูงสุดก็คือตัว AI Data Analytics แล้วก็ Digital Infrastructure
ครับ
ตอบคำถามน้องเช็คคืออย่างที่บอกว่าเฟสของกระแส AI Generative AI นะครับคนที่เป็นผู้ได้ประโยชน์ต้นน้ำนะครับแรกสุดเลยเนี่ยคือผู้ผลิต นะครับ
อืมครับ
คืออย่าง NVIDIA นี่แหละครับ ผู้ริเริ่มเลยนะครับเป็นเจ้าพ่อของเรื่องของGenerative AI เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นผู้ได้ประโยชน์ขาแรกเพราะฉะนั้นเขา enjoy หรือว่าเขายังคิดว่าเฟสนี้ยังไปได้อยู่เขาเลยมีน้ำหนักการลงทุน
อืม
exposure กับผู้ได้รับประโยชน์ต้นน้ำนี่แหละนะครับในสัดส่วนที่สูง
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้อย่างที่เรารู้ว่าตัว Mag 7 เองหลายๆตัวเนี่ยอยู่ในต้นน้ำเฟสแรกนี้แหละนะครับกับกระแส AI นะครับกองทุนนี้ก็เลือกลงทุนในธีมนี้อยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตเองนะครับอย่างที่บอกว่าการเติบโตในระดับสูงขนาดนี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มยากแล้ว นะครับแล้วก็จะเริ่มไปสู่ AI spreading ที่กระจายไปสู่ หุ้นในลักษณะอื่นในลำดับ2ลำดับ3ในแถว2แถว3ไปที่มีการใช้งานหรือได้ประโยชน์ใน
อืม ครับ
ไล่เรียงกันไปนะครับแต่ตอนนี้คนที่ผลิต Semiconductor Solid Chip เนี่ยนะครับหรือว่าอยู่ใน supply chain ตรงนี้คือขาแรกที่ได้ประโยชน์อยู่
อืม อืม ครับ
นะครับ
แล้วตัวอ๋อก็คือตัว Infra Digital Infra นี่ใช่ไหมครับกับตัว AI Data Analytics ก็คืออยู่ที่เดียวกันอืมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่เพราะนั่นคือเรามองว่ากลุ่มพวกนี้คือผู้ผลิตขาแรกแล้วก็ ผู้อยู่ใน supply chain ก็คือสร้าง ecosystem พวกนี้คือคนวางพื้นฐานหรือ
อืม
infrastructure นะครับหลังจากนั้นก็จะไปสู่อันอื่นๆละนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ อืมครับ
ตัวเล็กสุดคือ AI beneficiary นะครับ beneficiary ก็คือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก AI นี่แหละหรือผู้ adopt ใช้เนี่ยยังอยู่ในสัดส่วนที่น้อย แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเองเนี่ยกลุ่มนี้ครับก็คือกองทุนก็จะให้ความสำคัญกับเมื่อ
อืม
AI มีการใช้งานอย่างแพร่หลายและเอามาเปลี่ยนเป็น ทำให้เห็นเป็นรูปผลกำไรของบริษัทได้เนี่ย
ผลกำไรของบริษัท ครับ
AI
อืม
beneficiary เนี่ยผู้ได้ประโยชน์จาก AI เนี่ยก็จะมีน่าจะมี
อืม ครับ
ผลประโยชน์ในส่วนนี้แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับครับแล้วผลตอบแทนกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับ
โอเคครับผมผลตอบแทนนะครับมาดู หน้านี้นะครับ โอเคเส้นด้านบนนะครับก็คือให้เห็นว่าเส้นสีเขียวคือผลตอบแทนของกองทุนหลักนะครับตัวนี้นะครับตัวBNP Paribas Disruptive Technology นะครับในสกุลเงิน
ครับ
US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับชนะตัว benchmark มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน ข้างล่างเป็น cumulative นะครับผลรวมนะครับทั้ง5ปี5ปีย้อนหลังเนี่ยทำได้ 130% นะครับประมาณ 130% ขณะที่ benchmark ที่เป็น
อืม ครับ
MSCI World เนี่ยคืออยู่ที่ 76% เกือบเท่าตัว
โอ้ชนะเยอะไหมครับ
เกือบเท่าตัวนะครับ
ครับ
แต่อย่าง 1 ปีย้อนหลังนะครับ1ปีย้อนหลังก็ทำได้ 23% นะครับ ขณะที่ benchmark เนี่ยทำได้
อืม
18%
ครับ
นะครับอย่างที่บอกว่า หายากนะครับที่ กองทุน Active Fund จะชนะ MSCI World ในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าน้ำหนักในสัดส่วนของ Mag 7 เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะลงน้อยกว่าดัชนีนะครับแต่กองทุนนี้เป็นหนึ่งในข้อยกเว้นแหละที่ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีเพราะเขาไม่ได้ตกรถเขามีน้ำหนักการลงทุนใน
ครับ
Mag 7 ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ถูกตัวด้วยนะครับในช่วงที่เขาเทสลาไม่ดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเทสลาอยู่ในนั้นนะครับขณะที่ดัชนีมีทำให้บางช่วงก็สามารถพลิกกลับมาชนะตัวดัชนีได้นะครับ
ครับ ครับโอ้น่าสนใจมากครับผลงานย้อนหลังก็ถือว่าชนะ Benchmark ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับทาง SCB ก็ไปค้นหามาให้เราแล้วนะครับกับกอง SCBDIGI นะครับกองนี้มีกองลดหย่อนภาษีไหมครับ
มีครับผมกองนี้ก็สามารถซื้อผ่าน ซื้อเป็นเวอร์ชันที่เป็นกองภาษีได้ด้วยนะครับ
อ๋อมีทั้ง2เลยไหม SSF แล้วก็ RMF ด้วยไหมครับ
ก่อนเดี๋ยวนะขอ confirm นิดนึงน่าจะมี ทั้งคู่นะ
อืม ครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะลงทุนระยะยาวก็เป็นอีกกองหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็มีกองประหยัดภาษีด้วยเดี๋ยว
มี RMF
recheck กันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้วที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตก็สามารถ add ไลน์มาที่ @Wealth Republic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคลเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ตและลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่ายและตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ